จากกรณีนายศิรพัฒน์อายุ 35 ปีอาชีพค้าขาย พร้อมด้วยแม่คือนางสาวอัญชลีอายุ 61 ปีผู้เสียหาย ได้เดินทางเข้าร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับนายกิตติคุณต้นยาง ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร ว่าเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาขณะกลับจากตลาดมาถึงบ้านพัก ในอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุม มีหัวหน้าชุดจับกุม คือพันตำรวจโทเรวัตสุริยะ สารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.ไทรน้อย พร้อมตำรวจชุดสืบสวนกว่า 15 นาย บุกเข้ามาตรวจค้นนางสาวอัญชลี ซึ่งไม่ได้มีการแสดงเอกสารเข้าจับกลุ่มและตรวจค้น โดยอ้างว่ามาจากปปส.โชว์บัตรที่ระบุว่าเป็นสังกัดสภ.ไทรน้อย และมีหญิงที่อ้างเป็นตำรวจขอทำการตรวจค้นตัว มีการยึดกุญแจรถจักรยานยนต์ ตรวจค้นรถจักรยานยนต์ทั้งหมด และบุกเข้ามาทำร้ายลูกชาย ซึ่งผลจากการตรวจค้นไม่พบยาเสพติดหรือสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใด ซึ่งเห็นว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าว ไม่ได้ปฏิบัติตามข้อบังคับแห่งกฎหมาย เบื้องต้นผู้เสียหายจึงได้เดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนสภ.ไทรน้อย เพื่อให้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมทั้งหมด 15 นาย ในข้อหา 157 ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและข้อหาร่วมกันบุกรุก โดยล่าสุดที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการสภ.ไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี นายเกียรติคุณต้นยางได้พาผู้เสียหายทั้งสองคน เดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกเมษนนท์นาขวัญ ผู้กำกับการสภ.ไทรน้อย เพื่อพูดคุยเจรจากรณีดังกล่าว โดยมีหัวหน้าชุดจับกุมเข้าร่วมพูดคุยเจรจา และมีการพูดคุยชี้แจงในทุกประเด็น ขณะที่ผู้กำกับการสภ.ไทรน้อยได้กล่าวชี้แจงว่าในวันดังกล่าวได้มีการระดมกวาดล้างยาเสพติด ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ประมาณ 12 คนเข้าไปที่บ้านของผู้ร้องเรียน เจ้าหน้าที่สืบสวนมีข้อมูล จึงเข้าไปบริเวณดังกล่าวเพื่อตรวจสอบ ซึ่งเป็นขั้นตอนของการปฏิบัติหน้าที่ ส่วนเรื่องบัตรตามที่มีข่าวนำเสนอออกไป คิดว่าอาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อน ซึ่งบัตรดังกล่าวไม่ได้ออกให้เฉพาะเจ้าพนักงานของปปส.แต่จะมีตำรวจสรรพสามิตเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตรวจค้นจับกุม และในบัตรจะมีการระบุตำแหน่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการแสดงบัตรชัดเจน อยากให้เข้าใจว่าไม่ใช่การแอบอ้าง พร้อมได้ขอโทษในฐานะผู้บังคับบัญชาที่ทางสารวัตรไม่สื่อสารให้เข้าใจ จนทำให้ทางผู้ร้องเรียนและประชาชนทั่วไปรู้สึกตกใจกลัว แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมในข้อเท็จจริงที่ตรงกันทั้งสองฝ่าย โดยหลังจากนี้จะรวบรวมข้อเท็จจริงในส่วนของสำนวนคดี ส่งไปที่สำนักงานปปท.เนื่องจากเป็นการกล่าวหาในการทุจริตต่อหน้าที่ เพื่อให้ปปท.ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป
วันนั้นก็เป็นการระดมยาเสพติดด้วยอะไรด้วยนะครับก็ไปกันตรวจตระเวนไปก็ ทางการสืบสวนเนี่ย ก็มันก็มีข้อมูลซึ่งตรงเนี้ยมันไม่สามารถเปิดเผยได้ก็ตรงนั้นไม่เป็นไรหรอกนะครับก็เข้าไปตรงบริเวณดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบตรวจค้น ก็ ไปเจอคุณป้าเขานะครับก็ตรงเนี้ยมันก็เป็นขั้นตอนของการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ในส่วนของเรื่องการตรวจค้นเนี่ยวันนั้นเนี่ย ทางสารวัตรสืบเนี่ยก็รายงานมาว่ามีการใช้อำนาจของเจ้าพนักงานปปส.ซึ่งตัวบัตรปปส.เองเนี่ย ตามที่สื่อนำเสนอข่าวเนี่ยที่มีข้อเท็จจริงว่า อ้างตัวว่าเป็นเจ้าพนักงานปปส.เนี่ย ข้อเท็จจริงตรงนี้ทางคุณป้ากับทางน้องอาจจะคลาดเคลื่อนเนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยรู้สึกจะมีการแสดงบัตรให้ดูด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อเป็นแสดงบัตรของสารวัตรในวัดครับแล้วก็
นั่นแหละ
เป็นท่านอื่นด้วยแต่ว่าสังกัดมันเป็นระบุสสภ.ไทรน้อยครับ
ใช่ใช่ใช่
บังคับการภาคหนึ่ง
ใช่ก็มันเป็นบัตรตัวนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกบัตรเจ้าพนักงานปปส.ซึ่ง ไอ้บัตรตัวเนี้ยมันไม่ได้ออกให้เฉพาะ เจ้าพนักงานของปปส.แต่อย่างเดียว ก็เป็นบัตรของตำรวจด้วยเจ้าพนักงานสรรพสามิตด้วยเจ้าพนักงานโดยทั่วไปที่มีอำนาจตรวจค้นจับกุมเขาจะออกให้หมดซึ่งในบัตรเนี่ยก็จะระบุตำแหน่งตามที่เราอ่านใช่ไหมฮะ
ครับผม
ว่าเป็นสารวัตร สืบสวนสภ.ไทรน้อยนะครับก็ตรงนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจกับน้องว่า ทางสารวัตรเนี่ยเขาก็ ในฐานะหนึ่งก็เป็นตำรวจอีกฐานะหนึ่งก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพนักงานปปส.นะครับก็มีการแสดงบัตรชัดเจนนะครับในการขอที่จะเข้าไปตรวจค้นแต่ว่าวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่า
แต่คราวนี้เรารู้ไหมว่าบัตรเนี้ยเป็นบัตรปปสเรารู้ไหม
อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบครับเพราะว่าเราดูจากสิ่งที่ตาเห็นจากข้อเท็จจริงว่ามันระบุว่าเป็นสภ.ไทรน้อยบังคับการภูธรภาคหนึ่งครับ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ก็ทำให้เราคิดว่าเอ้ยทำไมมันเป็นสภ.ไทรน้อยแต่ทำไมไปบอกว่าเป็นเจ้าพนักงานปปส.
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะก็คือในอีกฐานะหนึ่งเขาก็เป็นเจ้าพนักงานปปส.ซึ่งตรงเนี้ยพี่ก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าลูกน้องพี่เนี่ยสื่อสารแบบที่ไม่เข้าใจ ทำให้ทางเราเนี่ย <coughs> รู้สึกวิตกกังวลนะเพราะว่าหนึ่งก็คือไปกันเยอะใช่ไหมฮะสองเนี่ยก็ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ด้วยมันก็อาจทำให้ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยรู้สึกตกใจกลัวนะครับแต่วันนั้นเนี่ยก็ได้รับรายงานมาว่าจากการตรวจค้นก็ ทางคุณป้าก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับตรวจค้นก็ไม่ได้เจออะไรก็ทางเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยเรามีภาพถ่ายคลิปวิดีโอหมด นะครับถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงเนี่ย เราก็ดำเนินการไปตามหน้าที่นะครับไม่ต้องห่วง ตรงนี้นะครับ
ผมรับทราบแต่ผมขอเอาไปตัดสินใจก่อน
อืมอืม
เพราะว่าผมก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่า จะแจ้งข้อหาเจ้าหน้าที่เพิ่มหรือว่า อะไรไงเพราะว่า
อืม
ตามพยานหลักฐานที่ผมมีก็ ก็ค่อนข้างที่จะ ร้ายแรงอยู่หลายข้อหากับเจ้าหน้าที่หลายๆคนเป็นเฉพาะรายบุคคลไปด้วย
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ทีเนี้ยคือผู้บังคับบัญชาทั้ง3เนี่ยรับทราบแล้ว
อืม
แล้วก็ปล่อยให้เป็นตามเป็นกระบวนการแล้วก็มีคุณทนายโป้งเนี่ยมาเป็นพยานมีนักข่าวอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็พอใจในส่วนนี้ครับ
อืมอืม
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ